ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า ขอรายงานสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้การบริหารงานโดย นายสุภเวช ลำนามน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุภเวช ลำนามน ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยคณะครูบุคลากรสกลระดับอำเภอเนินสง่า เข้าร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ณ หอประชุมอำเภอเนินสง่า วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายถาวร กาสันเทีย ครูศูนย์การเรียนรู้ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารงานอำเภอ แบบบูรณาการอำเภอเนินสง่า วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุภเวช ลำนามน ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญสาธารณกุศล เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย ในห้วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณวัดบึงบริบูรณ์ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลตะเนิน อำเภอเนินสง่า วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุภเวช ลำนามน ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยนางรัศมีบุญมัน ข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการหัวหน้ากลุ่มงานในสังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ ครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้ร่วมปลูกต้นกล้วย บริเวณข้างสำนักงานเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์สำนักงานสกลประจำจังหวัดชัยภูมิ วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวจิรปิยาศิลา ครูศูนย์การเรียนรู้ และบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยคณะครูสกลระดับตำบลกะฮาด จัดกิจกรรมมอบหนังสือบ้านหนังสือชุมชน และกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ณ บ้านหนังสือชุมชนตำบลกะฮาด อำเภอเนินสง่า วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวศิวพรพลเจริญ พร้อมด้วยนางจิราพรลักจันทึก ครูศูนย์การเรียนรู้ ได้เข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านสัญจร ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อหารือข้อราชการของอำเภอเนินสง่า และประชาสัมพันธ์งานสกล ณ ศาลาอเนกประสงค์ บ้านเนินสมบูรณ์ ตำบลตะเนิน อำเภอเนินสง่า วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุภเวช ลำนามน ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยคณะครูบุคลากรในสังกัด ร่วมกันติดตั้งป้ายชื่อ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า เพื่อสร้างการรับรู้แก่ประชาชนในพื้นที่ และเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ชัดเจนของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวศิวพร พลเจริญ และนางจิราพร ลักษณ์จันทึก ครูศูนย์การเรียนรู้ ร่วมเป็นวิทยากรในการบรรยายกิจกรรม วิชาภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน โรงเรียนผู้สูงอายุ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลตะเนิน อำเภอเนินสง่า วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม โครงการพัฒนาวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ภาคเรียนที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ภาคเรียนที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และสื่อสารในชีวิตประจำวันให้เหมาะสมยิ่งขึ้น ณ สกลระดับตำบลทั้งสี่แห่ง วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางจิราพร ลักษณ์จันทึก ครูศูนย์การเรียนรู้ เข้าร่วมประชุมสัญจรกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์สารวัตรกำนัน ประจำเดือนมิถุนายน เพื่อรายงานผลการดำเนินงาน ข้อหารือราชการของตำบลหนองจิ๋ม และประชาสัมพันธ์งานสกล ณ ศาลากลางบ้านโนนป่าชาติ ตำบลหนองจิ๋ม อำเภอเนินสง่า วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพของนักศึกษา เพื่อสร้างงานสร้างอนาคตสกลระดับอำเภอเนินสง่า เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านอาชีพ ให้แก่นักศึกษาในพื้นที่อำเภอเนินสง่า ให้สามารถนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพจริง ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอินทุอร อ่อนละหุง บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเนินสง่า จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอเนินสง่า การทำผ้าพิมพ์ลายจากวัสดุธรรมชาติ ดอกไม้และใบไม้ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตแก่ประชาชนในชุมชน ผ่านกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์และพัฒนาทักษะอาชีพ เสริมรายได้จากการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ผ้าพิมพ์ลาย วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนรายวิชาภาษาไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุภเวช ลำนามน ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอเนินสง่า ร่วมบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชน นอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ Thailand Zero Dropout ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต สาม กับอำเภอเนินสง่า สกลระดับอำเภอเนินสง่า โรงพยาบาลเนินสง่า สาธารณสุขอำเภอเนินสง่า โรงเรียนในอำเภอเนินสง่า ณ โรงเรียนเนินสง่าวิทยา อำเภอเนินสง่า วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวจิรปิยาศิลา ครูศูนย์การเรียนรู้ และนางสาวบุษราคงชัยภูมิ ครูสรช นำเสนอกิจกรรมศึกษาศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมรับตรวจการประเมิน ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะครูและบุคลากรในสังกัดสกลระดับอำเภอเนินสง่า เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์การยกระดับคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ สู่การยกระดับธรรมาภิบาลภาครัฐไทย ผ่านระบบออนไลน์ YouTube ของสำนักงานปปช ณ ห้องประชุมสกลระดับอำเภอเนินสง่า วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เพื่อเพิ่มความรู้และทักษะการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ให้แก่บุคลากร และเสริมสร้างความมั่นใจในการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น แก่ผู้ประสบเหตุได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย ณ ห้องประชุมสกลระดับอำเภอเนินสง่า วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุภเวช ลำนามน ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรในสังกัด รับการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกลระดับตำบลทั้งสี่แห่ง โดยมีนายรัฐวิทย์ เสถียรลำ เป็นประธานในการนิเทศติดตามของสำนักงานสกลประจำจังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน รายวิชาคณิตศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ภาคเรียนที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอินทุอรอ่อนละหุง บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเนินสง่า ร่วมกับสกลระดับตำบลหนองฉิม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การทำกระเป๋า ดี ไอ วาย ลวดลายธรรมชาติจากวัสดุธรรมชาติ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตแก่ประชาชนในชุมชน วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะครูและบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างการรับรู้ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกลระดับตำบลทั้งสี่แห่ง วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุภเวช ลำนามน ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมอบรมหลักสูตรสร้างวิทยากร ผู้นำการเปลี่ยนแปลงสู่สังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความรู้ ความเข้าใจ และทักษะของผู้เข้ารับการอบรมในการเป็นวิทยากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ